ได้ยินเสียงแก๊บแก๊บไม่ได้เลย Bailey มันเป็นขนมคน Bailey กินไม่ได้หรอก เนี่ยดู มันเป็นขนมคนไม่ใช่ขนม สุนัข เนี่ย ซนจนจมูกเป็นแผลเนี่ย Bailey กินไม่ได้ มันมันแก๊บแก๊บอ่ะ เนี่ยดูนะทุกคนเวลาแกะขนมหรือแกะอะไรที่มันเป็นแบบ พลาสติกอย่างเงี้ยแล้วมันจะได้ยินเสียงแก๊บแก๊บอ่ะ เขาจะ อูน ลุกมาจากนู้นอ่ะนอนแบบเหมือนจะไม่ตื่นอ่ะพอได้ยินเสียงเนี้ยอย่างเงี้ย นี่ แทบเท้าเลยตอนนี้ Bailey กินไม่ได้ Bailey กินไม่ได้ อันนี้มันเป็นแบบของคนอะ Bailey อย่าเลียปากตามมัน เลียปากตามก็กินไม่ได้เพราะว่ามัน อืมผงชูรสเยอะมาก อืมง่วงก็นอนไม่ต้องฝืน <laughs> นั่นแหละนอนเออนอนเลย